สบายดีพี่น้องป่องไปเมื่อสุกูสุกคนนะพี่น้องดีตอนับประชดชมบทพิครับนะพี่น้องวันนี้บทพิธเด็กเขามาบานสลอยนะพี่น้องคือเห็นทางลังนี้แมนเล่าเขา่าพี่นอะะ้อนงแล้วก็เหยื่อทางลังนี่แมนเป็นมุ่งแป้นไม้หนะ่ะพี่น้องเนาะคือปัจจุบันนี้สลายเป็นมุ่งหยากับมุงม่งไม้ที่ว่าเขตงนอกนะพี่น้องเนาะ ถาว่าเป็น้นที่ว่ามีแน่ฝนกระซิมุ่งกระเบื้องสัางกระซีเนาะพี่น้องแต่ว่าเลืหลังนี่มุ่งไม่เลยครับก็มุ่งแบบพี่และพี่น้องอันนี้เป็นเล่าเขาเลอพี่น้องเดียวบอทิดสีถ่ายกล่องหลังเลอพี่น้องเพื่อความละเอียดของกล้องเนาะพี่น้องนี่เนาะพี่น้องนี่ม,นนม,มนนันเล่าเขาเด้อพี่น้องเด้อฝนเชียวอันไม่ท้าไม่เนาะพี่น้องเหยบเล่าเขาหนีแต่เลื่องนี้พน,นัน อย่างเอาแป้นมุงแต่สมัยตะกี้พี่น้องอืมเออเพิ่นยังใช้แป้นมาเพิ่นน่ะุนคเแแป้ม่แปมตะี่เนเพื่อ มุงหลังคาแปรหมดเลยท่าเฮือนหลังพี่น้องเดี๋ยวจะซุ่มเข้าไปไกลๆให้เด้อพี่น้นองหายากเด้เฮือนหลังมุงหลังคาดังเดิมแบบนี้พี่น้องอยากว่าบ่มีแล้วพี่น้องลังคาแบบนึงวัน <c ười> นี้เราขึ้นมาถ่ายวิถีชีวิตของผู้แปรพันธุ์ชนบ้านนั่นสลอยเนาะพี่น้องมากับบ่าวใจบ่าวกปี้เนาะพี่น้องเดี๋ยวบอสทีชี อันนั้นลงไปหาบ่อใจกับบาโกปีพออายุรุ่มนี่คนได้อันนั้นอาบน้ำน้อพี่น้องน้ำหอยอาร่างนาะพี่น้องวิใีชีวิตชาวบ้านชาวแค่นี้กันตอนแรกมันจะลงมาอาบน้ำยู่น้ำหอยเนาะพี่น้องนี่เรื่องนี้กันวงแปวนคือเก่าน่าจสมัยโบราณเลยน้องนี่ เป็นสีมาอาบน้ำอยู่นี่พี่น้องเ,ออเกมหวยดูไก่ผู้พาธรรมศาสตร์งามตะลรงตะลรงพ้องเลยเนี่พี่น้องอยู่ผู้ฟ้าแถวแถวแนี้กับซีมาอาบน้ำแถวน้ำหวยเนาะพี่น้องนี่ หมวยลางอักฝนเจาะน้ำบาอยู่ไหนอันนี้น้ำส่างมาเนินะกินบ่เจาะน้ำส่างไว้กินเนาะมีสามบ่อีน้ำส่างวกินบ่เป็นเี้ำาบมบ่อตอนนี้น um ้ำส่างเขาคุดแบบใคได้เหมือนกัยเบ่่ากินบ่อันนี้น้ำคุอาบน้อกินบ่ได้เนาะ แล้วมีกินก nah anyway, um, so ินตัวนี้บางเออตัวนี้ได um uh, ้ถ้าเราพูดได้โบมีขาเจ้าก็อันพุดเอาอันยัวนั่นน่ะน้ำซากน้อยหันพุดเอาโอ้รทูบมีก็คือพุด้ำสาน้อยเอาเน่ยสมขางขางหวยเนาะนอันนี้กัดักดอดฮันด้จ้าจาเจ้าสีปลูกพัก แคมหวยพี่น้องพักคือสิงามแคมหวยแบบนี้โอ้ไฟสายไฟแห้งสายไฟใหญ่ข้างในเ้ยโฟมน้ำสางพี่น้องน้ำหวยีนบ่แห้งเลยเนาะเออคักรี สั่งน้อยป๊อปดิสั่งน้อยเดี๋ยวเวลาตักมากินนี่นะตกเอาขิงดับตักเอาน้สงมากิน่อนี่งอ๋อใส่เลยขุดใส่เลยใส่ลีนี่เลอามนีันยันี้าขุดชั่วข้าวเลยเพีเด้อข้าใส้เดี๋วเขุดแล้วก็ชัข้าวไปกินแบบยาแรงกระปุกแบบนี้กัขุดแบบนี้กระพกับตั้เงาใส่เลย น้ำซางพี่น้องน้ำซางใส่ใบบอลป่ะนำซางเอาไว้ให้ไว้วกินอนออยู่าขินเป็นแคมหัวแบบนี้ยังไปกินน้ำจากบาาเลยเวลาอีลากับตักน้ำที่นี่คือกันบ่ <c oughs> ะเล็กน้อยบ่เข้าใจภาษาแล้วไ <c oughs> ปเบ่งช้อนพักกับบนัน <c oughs> ทึกห่นเอพีบอกทีพี่น้องเตรียมเลย พี่น้องที่นั่งข้อปัลหาพี่น้องโอเคพี่น้องมาเบิ่งเันสวนพักประชาชนแถวเขตบ้า,บาสนสลอยกันเด้อพี่น้อง,องเป็นเก,กสิปลูกพักชวนคั่วไว้กินนะพี่น้องชือว่าบ้านนี่เป็นบ้านที่ว่าดูมันขยันเลยพี่น้องเลยทำมามหากินเก่งนะครับ รอบๆก็เป็นผู้พาปลาไม้ซ้อนไม้มิกนาะพี่น้องเนาะไม้วิกบมดไม่มิกนะพี่นผู้ใครของงานสันเปเปองานจีนนาอพี่น้องเพราะว่าอยู่ฝั่งไทยก็ได้คนไม้บดมาส่งอยู่ลาวกันนาะพี่น้องเนาะคือไม้บดไม้มิกนนอะพี่น้องคนก็มาส่งอยู่เขตแข้งซ้อนนะเขตเมืองเซปูลน้อพี่น้องเนาะโอเคเนาะอืมเออรำมาสะาล้วนๆน้อพี่น้องเนาะบานนี่ค่ะ อืมหมากระตีน <Tipp ett ier> <m> ี er mm ่น hmm. oh ้องเลยพันธุ์เตียเฮาเก่งเท่าไรนี่น้อยนี่โอ้หน่้อยนี่เฮาเก่งเลยมาดิอืมทันเสียงดังๆนี่บุ๊ยพิดยังไงแม่นบุ่โดดใส่โป๊ปปิ้นหมอบุ๊ดมีเสียงเพราะมันร้อนไปเห็ดงาบบาดเดียวเลยอ่านั่นแต่ข้นเงินว่าเป็นๆนี่โอ้ยแล้วละนำนำนำห่วยในบ่แห้งเลย บ่มีปีงบ่เนาะมันมีวัตถุเหนื่อยน้ำอะไรพาะเจ้าบ่ได้หญ่จะตกตกหรือปลาตัางบ่อทั้งกบทั้งปลาไปเราะออกเนาะบ่บ่ไหนเลาะนี่น้ำาสกับพี่น้องเลยเราเบิังเลยวิธีชีวิตชาวบ้านพี่น้องเลยหลายคนก็เชื่อว่นเราเป็นแบบนี้นาะพี่น้องเนาะเพราะว่าอยู่แต่ในเมืองไปแสงสีเนาะพี่น้องเนาะ ตัวมีดอกแบบนี้มาถ่ายให้เบิรงมืาอน่กอก็โอ้ทางยากเกินไปเขามาพี่น้องบอ่อธรรมดาเลยเฟื่องเขามาหอดมาถึงแล้วพี่น้องเพราะว่ามันไกลห่างไกลจากตัวเมืองเนาะพี่น้องเนาะเด็กน้อยเพิ่นกาลินตามวิถีชีวิตคนบ้านนอกคนนึืองนะพี่น้องแบบนะี้แหละครับโอเคเนาะพี่น้อง มาถ่ายวิทีชีวิตเทเบิลของบ้านสลอยเนาะพี่น้องมาอนี่ยเป็นการที่ทำมาหากินมาเนี่นรรแถวนี้ Hell, ชิบม,มีวิทเนาะเข้าป่าจังเดียวนนนนมนิ่นหนิ่นเล็กแม่มมิวิทสลดใจนียมป็นแถวเผ็ดเป็นขอมันนี่เป็นลูกอ่ะอืมก็เป็นในไทยหุ้มาเดินกับเพื่อนบุหานอ๋ออันกระเพื่อนบุหานนะข่อยไายนะกินเพื่อนเตงแตะสมัยแบบพี่น้อง สมัยปูญยาตาหน่ายไปได้่ยมุงไม่แป้นมันนี่หายอะไรยากเลยนะแป้นยังก็เคยคลาสสิกนี่เลยอ้อโบมีแล้วหายากแล้วประมาณเศรปีที่แล้วมีอยู่ทางเขีบ้านนอกแต่เดี๋ยวนี่ค่อยว่าแถวนี้น่าจะเลือเพื่อนหลังนี้น่าสมบูรณ์ที่สุดได้กระเทาปัญหาเพื่นอนไว้ดังสมบูรณ์นี่เลยใช้ชีวิตไร่สบายแบบนี้แหละ รรทำมาส่าพี่น้องเห็นมาผู้พาป่าไม้ขเขื่อนมียังก็เขื่อนออกซิเจนนะพี่น้องโอ้ยออกซิเจนเหนื่ายเลยพโอดูใกล้ป่าได้พี่น้องมันชีพลริตอากาศแบบชดนะ้าชดนะ้ะพี่น้อง